สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องปราสาทวัดภูนั่นเองค่ะ แหล่งมรดกโลกของเราค่ะ แล้วก็เราก็จะมารู้เรียนรู้ด้วยนะคะว่ากว่าจะมาเป็นลาวเนี่ยมันมันเป็นมายังไงด้วยนะคะ นักเรียน ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนก่อนที่เราจะไปเรียนกันเรื่องนี้นะคะ ก็เรามาทำความรู้จักคุณครูทั้งห้าคนกันดีกว่าค่ะ ว่ามีใครบ้าง คุณครูท่านแรกนะคะ ก็คือคุณครู Khem สอนยอดพรมนะคะ ก็คือครูเองค่ะ แล้วก็ท่านต่อมานะคะ ก็คือคุณครูจินดารัตน์อุดทิพย์ค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือคุณครูชริตาประดิษฐ์ค่ะ แล้วก็ครูต่อมานะคะ คนที่สี่ค่ะ ก็คือคุณครูช่อปากกาอรุณเจริญพรชัยค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายค่ะ คุณครูณัฐริกาแดงกระจ่างนั่นเองนะคะรายชื่อรูปด้านรูปก็อยู่ด้านบนเลยนะคะ ก็จะไปเจอกันในสไลด์เลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มีใครพอจะทราบบ้างไหมคะว่าภาพข้างๆเนี่ยก็คือปราสาทอะไร อ่า ก็คือปราสาทวัดภูนั่นเองนะคะ นักเรียน แล้วมีใครพอจะทราบไหมคะว่ามันอยู่ในประเทศอะไร อยู่ในอาเซียนเราเลย ในสิบประเทศอาเซียนเรา อ่า บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมครูก็จะบอกให้ว่ามันอยู่ในประเทศลาว ปราสาทหินวัดภูนะคะ ก็เป็นหนึ่งในมรดกโลกของประเทศลาวด้วยนะคะ แบบได้ขึ้นเป็นมรดกโลกด้วย แล้วก็ถ้าใครมีเวลาว่างนะคะ หรือแบบว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ ครูก็แนะนำนะคะว่าให้ต้องไปเที่ยวที่ปราสาทวัดภูค่ะ อ่า นี้เราก็มาดูประวัติของปราสาทหินวัดภูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีใครรู้ไหมว่าปราสาทวัดภูเนี่ย ผ่านมากี่อารยธรรมแล้ว ไม่มีใครรู้ใช่ไหม ก็คือผ่านมาสามอารยธรรมแล้วนะคะทุกคน อารยธรรมแรกนะคะ ก็คืออารยธรรมเจนละค่ะ ก็คือว่าแบบมีแนวคิดความเชื่อเรื่องแบบการนับถือเทพเจ้าเข้ามาด้วยค่ะนักเรียน แล้วก็แบบการบูชายัญค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือผ่านอาณาจักรของมานั่นเองค่ะ ก็คือการสร้างปราสาทนะคะ มีการสร้างปราสาทต่างๆค่ะ แล้วก็เป็นแบบศาสนสถานนะคะ ตามศาสนาพราหมณ์นั่นเองค่ะนักเรียน แล้วก็อาณาจักรที่สามค่ะ สุดท้ายก็คืออาณาจักรล้านช้างนั่นเองค่ะ ก็ได้เปลี่ยนแปลงปราสาทขอมนะคะ ให้เป็นแบบว่าพุทธพุทธสถานนะคะ นิกายเถรวาทค่ะ ตั้งแต่แล้วก็ยาวมายันปัจจุบันเลยนะคะ นักเรียน แล้วก็ในช่วงศตวรรษที่แบบที่สิบสองอะค่ะ ก็มีการค้นพบจารึกของกษัตริย์ที่มีนามว่าเทวานิกะนะคะ ซึ่งแบบสันนิษฐานว่าแบบท่านอาจจะเป็นคนสร้างก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่มีหลักฐานที่เชื่อมโยงได้นะคะ ว่ากษัตริย์องค์นี้เป็นคนสร้างนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็หลักฐานที่พบนะคะก็ เป็นจดหมายเหตุนะคะของจีนนะคะในสมัยราชวงศ์สุยนะคะก็ได้บอกว่าอาณาจักรโบราณมีนามว่าเจนละเนี่ยนะคะก็อยู่แถบภูเขาสูงนะคะมีเมืองหลวงตรงกลางนะคะ แล้วก็มีภูเขานะคะศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าลิงเจียโปโปนั่นเองค่ะเป็นที่สิงสถิตของเทพเจ้าค่ะที่มีชื่อว่าโพโตรินะคะแล้วก็บริเวณนั้นนะคะก็จะมีแบบทหารแบบประมาณแบบพันนายเลยค่ะแบบว่าคอยอารักขาดูแลเนี่ยนะคะแล้วก็แล้วก็ซึ่งในทุกๆปีนะคะกษัตริย์อ่ะ ก็จะมาแบบว่า มาที่ภูเขาแห่งนี้นะคะทำพิธีแบบบวงสรวงสังเวยมนุษย์นะคะแก่เทพเจ้านะคะโดยการแบบบูชายัญอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนแบบว่านักวิชาการชาวฝรั่งเศสเนี่ยนะคะก็ได้ตีความจดหมายจีนอันนี้นะคะว่าแบบ อาณาจักรเจนละเนี่ยนะคะเป็นอาณาจักรที่สำคัญในสมัยประวัติศาสตร์เลยนะคะก่อน ยุคพระนครอีกนะคะแล้วก็โดยมีแบบพื้นที่ครอบคลุมแบบกว้างมากค่ะ ก็ตั้งแต่แถบตอนเหนือของกัมพูชาเลยค่ะยาวไปถึงกัมพูชาเลยนะคะแล้วก็ อ่าลามมาถึงลาวทางใต้ของลาวนะคะรวมมาถึงอีสานของไทยด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ ศูนย์กลางของราชธานีเจลาเนี่ยนะคะก็อยู่แถบเมืองโบราณเศรษฐบุรานั่นเองนะคะแขวงจำปาสักก็คือประเทศลาวนั่นเองนะคะนักเรียน ค่ะแล้วก็ไอ้คำว่าลิงเจียโปโปเนี่ยนะคะก็เป็นคำเรียกของคนจีนนะคะที่เขาแบบพยายามจะเรียกตามชื่อภาษาไทยแต่ว่าเขาเรียกไม่ถูกเขาก็เขาก็เรียกตามที่เขาถนัดอะไรประมาณนี้นะคะก็ตามเดิมอ่ะมันชื่อว่าลิงคา ปา ระวตานั่นเองค่ะหรือว่าลิงคาบรรพตนั่นเองนะคะเป็นชื่อของภูเขาศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็ในศตวรรษที่สิบสองนะคะก็ ช่วงนั้นนะคะก็ได้มีการแบบว่าย้ายถิ่นฐาน จากที่เนี่ยนะคะจากที่ วัดปราสาทวัดภูเนี่ยนะคะไปอยู่ที่กัมพูชาแทนแต่ว่า ตัวปราสาทวัดภูเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ถูกลิงทิ้งร้างหรือว่าละเลยแต่อย่างใดนะคะก็กษัตริย์ของกัมพูชาเนี่ยนะคะก็ยังคอยแบบว่ามาแวะเวียนมาทำบุญมาเออแบบมาเคารพบูชาค่ะแล้วก็มาทนุบำรุงรักษาอยู่ตลอดนะคะ ค่ะลักษณะของปราสาทวัดภูเนี่ยนะคะก็จะถูกสร้างขึ้นนะคะอยู่บน เชิงเขาลิงบรรพตนั่นเองนะคะตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเลยค่ะที่ถูกรับเข้ามาเนี่ยนะคะก็ที่เชื่อว่าเทพศิวะนะคะจะต้องแบบว่าประทับอยู่บน เขาพระเมรุเนี่ยนะคะ ส่วนชั้นนอกสุดเนี่ยนะคะ ก็จะมีประกอบไปด้วยบาลายค่ะ หรือว่าเป็นแบบสระน้ำขนาดใหญ่นะคะ บาลายเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามบ่อสามสระเนี่ยนั่นเองนะคะ เมื่อแบบว่าเวลาใครที่เข้ามานมัสการพระศิวะนะคะ ก็ต้องผ่านบาลายตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งบาลายเนี่ยนะคะ ก็จะเปรียบเทียบได้กับว่าเหมือนเป็นแบบทะเลนะคะ แบบที่แบบว่าถูกล้อมรอบด้วยแบบ อ่ารอบเขาพระเมรุนะคะ ในปัจจุบัน แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะ อ่าบาลายหรือว่าสระน้ำขนาดใหญ่อันเนี้ยนะคะ ก็จะเหลือเพียงแค่สองบ่อเท่านั้นเองค่ะสองสระค่ะจะถูกลดไปหนึ่งสระค่ะ ค่ะ ต่อมากันเลยนะคะ ก็คือศาลานะคะ เดิมโคปุระ อ่ารูปสี่เหลี่ยมโล่งนะคะ ก็จะไม่มีประตูนะคะ แต่ว่าจะถูกสร้างอยู่ใกล้ๆกับบาลายนะคะ ก็ซึ่งแบบอันเนี้ยนะคะ ถูกสันนิษฐานว่าแบบว่าเหมือนเวลาพระเจ้าแผ่นดินนะคะ เดินทางมาสักการะพระศิวะเนี่ยนะคะ ก็ต้องเดินทางมาทางเรือนะคะ แล้วก็จะต้องขึ้น มาทางอาคารแห่งเนี้ยนะคะ แล้วก็แต่ว่าในปัจจุบันน่ะ อาคารแห่งนี้ก็ถูกแบบ รื้อทำลายไปแล้ว แล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทับของเดิมนะคะ เพื่อที่เป็นที่ประทับของพระมหาชีวิตลาวนะคะ แล้วก็พระองค์นะคะ ตอนนั้นน่ะได้พระราชดำเนินมานมัสการวัดภูนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ โรงเท้าโรงนาหรือว่าหอเปลื้องนะคะ ก็คือเป็นปราสาทลักษณะแบบ เป็นอาคารนะคะ เป็นลักษณะตัวยู อ่า แล้วก็มีทางเข้าด้านหลังนะคะ หนึ่งด้าน แล้วก็ทางออกสองด้านนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอาคารอีกหลังนะคะ บังด้านหน้านะคะ จะแต่ว่าจะเป็นลักษณะของตัว ไอ ค่ะ โดยจะมีทางเข้าทางออกเหมือนกันค่ะ ก็คือทางเข้า อ่า ด้านหน้าหนึ่งด้านนะคะ แล้วก็ทางออกสองด้านนะคะ ซึ่งด้านหลังนะคะ ทางออกก็ของอาคารสองตัวเนี้ยนะคะ ก็จะ ตรงกันพอดีค่ะลูกค่ะ นักเรียน แล้วก็บ่อน้ำเที่ยงหรือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ ก็จะมีน้ำใช้ตลอดปีค่ะ ก็ในสมัยก่อนนะคะ ก็จะเป็นการต่อท่อนะคะ เอาน้ำนี้นะคะ มาใช้รดศิวลึงนั่นเองค่ะ แล้วก็หินสลักรูปจระเข้ค่ะ ก็จะ เป็นเกี่ยวกับพิธีการบูชายัญนั่นเองนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ ก็คือพระตรีมูรตินั่นเองค่ะ ก็เป็นซึ่งซึ่งเป็นเทพเจ้าอะค่ะ ทุกคนพอจะรู้ไหมคะว่าเป็นเทพเจ้า ของศาสนาอะไร อะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ อ่า ก็จะถูกแบ่งแยกนะคะ ให้เห็นแบบชัดเลยนะคะ ว่าในศิวลึงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเทพสามองค์ค่ะ แล้วก็มีใครรู้ไหมคะว่าเทพสามองค์เนี้ยมีอะไรบ้าง มีใครบ้าง อ่าไม่มียังยังยังงงสงสัยอยู่ใช่ไหมคะก็อาจจะบอกให้นะคะก็มีทั้งหมดสามองค์นะคะก็คือองค์แรกนะคะพระพรหมผู้สร้างค่ะแล้วก็สองนะคะพระนารายณ์ผู้รักษาค่ะแล้วก็คนสุดท้ายนะคะองค์สุดท้ายนะคะคือพระศิวะผู้ทำร้ายนั่นเองค่ะ ค่ะในปราสาทวัดภูเนี่ยนะคะก็จะมีภาพแกะสลักมากมายนะคะที่จะบอกเล่าเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะแล้วก็ภาพบุคคลต่างๆนะคะ ตามแบบความนิยมในศิลปะเขมรนะคะมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ ในตัวฝั่งฝาผนังเนี่ยนะคะก็จะมีภาพแกะสลักมากมายนะคะ สลักอยู่ที่มณฑปนี้นะคะก็จะได้แก่นะคะแบบหนึ่งนะคะก็เป็น ทวารทวารบาลนะคะแล้วก็นางอัปสรค่ะแล้วก็พระศิวะท่ามกลางฤาษีนะคะแล้วก็มหากาพย์รามายณะค่ะแล้วก็ พระกฤษณะปราบนาการิยะค่ะ แล้วก็พระกฤษณะปราบพระ กายงค่ะ แล้วก็การกวนน้ำอมฤตณเกษียรสมุทรค่ะแล้วก็ พระนารายณ์บรรทมศีลแล้วก็พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณค่ะ อย่างตัวอย่างนะคะก็สามารถดูได้ตามด้านบนได้เลยนะคะอันนี้ก็จะยกตัวอย่างมาให้ดูประมาณสักสองภาพนะคะที่แกะสลัก อยู่ในวัดปราสาทวัดภูนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นนางอัปสร
มาต่อกันที่ปราสาทหินวัดภูนะคะ ก็คือ ฮินดูสถานในลัทธิศิวนิกาย จากความเป็นมาของผู้คนที่เข้ามาอาศัยอยู่แล้วก็ สร้างศาสนสถาน ก็มีความสอดคล้องผสานไปกับ สภาพภูมิประเทศ ทั้งในส่วนของภูเขาที่ราบแล้วก็แม่น้ำโขง ซึ่งในส่วนของ ปราสาทหินวัดภูนี้เองนะคะ เป็นที่รู้จักดีเลยของนักโบราณคดีทั่วโลก เพราะว่าอะไรกลุ่มปราสาทหินวัดภูนะคะ ได้ถือว่าเป็นต้นแบบที่สำคัญเลยในด้านของสถาปัตยกรรมของยุคสมัยอังกอร์วัดเลย ที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งจากการศึกษาแล้วก็ค้นคว้าแล้ว พบว่า กลุ่มโบราณสถานเขตวัฒนธรรมนี้บริเวณที่ราบลุ่มจำปาสักก็ได้มีจอมเกล้าเป็นศูนย์กลางของ การขยายไปสู่ด้านทิศตะวันตกของสายภูและทิศตะวันออกไปจนถึงฝั่งแม่น้ำโขงเลย ลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นของปราสาทหินวัดภูนี้เลยนะ ก็ก็จะมีความแตกต่าง ไปจากปราสาทหินหลังอื่นๆในสายวัฒนธรรมของเขมรก็คือ สถาสถาปนิกนะได้ออกแบบแล้วก็ก่อสร้างปราสาทหินหลังนี้มา โดยใช้ภูมิปัญญาจัดวางเลยส่วนประกอบต่างๆอย่างสอดคล้องแล้วก็ผสมผสานไปกับสภาพแวดล้อมของภูเกล้า แล้วก็ได้สามารถและเขาก็ยังสามารถตีสู่ตีความอะสู่มิติด้านความเชื่อก็คือความเชื่อในด้านศาสนา ด้วยการวางผังสิ่งก่อสร้างทั้งหมดเลยของ กลุ่มปราสาทนะที่อยู่อาศัยของชุมชนแล้วก็การปกครองอาณาจักรโดยเขาถือเอาจอมเกล้าเป็นแกนกลางแล้วก็บนพื้นฐานความเชื่อของ ภูเกล้า ว่าเป็นสถานที่ที่มีสิ่งสถิตของศิวเทพแล้วก็มีแม่น้ำ มีแม่น้ำโขง เบื้องหน้าทิศทางด้านทิศตะวันออกก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนแห่งมหาสมุทรที่ล้อมรอบ สภาพของภูเขาที่มีจอมภูรูปศิวลึง แล้วก็มีแม่น้ำโขงหล่อเลี้ยงเบื้องหน้าแล้วก็ยังมีทุ่ง หรือที่ราบที่อยู่ส่วนกลางจึงสามารถตอบสนองทั้งเงื่อนไขแล้วก็ที่อยู่อาศัยอันอุดมสมบูรณ์แถมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ด้วย เมืองโบราณดังกล่าวนะคะก็มีที่ตั้งอยู่ที่ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงทางด้านทิศตะวันออกสุดของปราสาทหินวัดภูนะเมืองเนี้ยก็ถูกสร้างขึ้นในยุคสมัย ก่อนสมัยอังกอร์วัดเพราะว่ามีหลักฐานซึ่งบ่งบอกได้ก็คือแบบมีโครงสร้างดินเผาจำนวนมากมายเลยมีกำแพง ซึ่งเป็นกำแพงเมืองสามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจนจากภาพถ่ายทางอากาศ อาณาเขตของเมืองนะก็จะแบบกินพื้นที่ไปประมาณ สามจุดหก ตารางกิโลเมตรล้อมรอบด้วย กำแพงดินสองชั้น นักโบราณคดีก็ได้สันนิษฐานว่าเมืองเนี้ยอาจจะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปลายคริสตศตวรรษที่ห้า เพราะว่ามีหลักฐานปรากฏอยู่ในศิลาจารึกแผ่นที่หนึ่งของกษัตริย์ ที่มีพระนามว่าเทวานิกะ เขาได้ค้นพบบริเวณบ้านพนอมเหนือในปัจจุบัน ในพื้นที่เดียวกันแต่ว่ายังมีในพื้นที่เดียวกันนะยังพบศิลาจารึกอีกสองแผ่นเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่านับตั้งแต่คริสตศตวรรษที่หกเป็นต้นมานะ ดินแดนแห่งนี้ก็เป็นนครหลวงของแผ่นดินพระเจ้า มเหทรวรมันซึ่งต่อมาพระองค์ก็ได้ย้ายการปกครองไปในเขตซัมปอ ไปกุกนะเออซัมปอไปกุก อยู่ห่างจากวัดภูไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ สองร้อยสี่สิบกิโลเมตร นักค้นคว้าหลายท่านเลย เขาก็ได้ให้การ สันนิษฐานว่านครโบราณแห่งเนี้ย ก็คือนครเสทาปุระ ซึ่งได้ เสียบทบาทและก็ความสัมพันธ์การเป็นศูนย์กลางทางการเมือง เพราะว่าอะไร เพราะว่าบรรดาราชวงศ์ก็ได้ขยายอำนาจลงไปทางทิศใต้แล้ว แล้วก็ได้ทำการปกครองกลุ่มดินแดนของแบบพวกขอมทั้งหมด จากนั้นก็ได้ตั้งอังกอร์วัดขึ้นมาเป็นนครหลวงแทน แต่บรรดาผู้นำของในสมัย ต่างๆ ในยุคสมัยต่างๆนั้นก็ต่อมาเขาก็ได้ลืมรากเหง้าของตัวเองและ แล้วก็ถิ่นกำเนิดของตนเลยแบบเออ ทุกรัชกาลของกษัตริย์ก็ของขอมนะ ก็จนถึงคริสตศตวรรษที่สิบสองเป็นสมัยของพระพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด กษัตริย์เขาเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์นี้ก็ ปราสาทหินแห่งนี้ก็เลยได้รับการพระราชทานทรัพย์ แล้วก็ส่งช่างมาบำรุงบำรุงรักษาให้ต่อเติมปราสาทหินอย่างเป็นปกติ จนพระพุทธศาสนา ศาสนาพุทธได้เข้ามามีอิทธิพลแทนศาสนาอิสลาม ทั้งในดินแดนของเขมรแล้วก็ลาว ในส่วนนี้นะ ปราสาทหินวัดภู ก็จึงเปลี่ยนบทบาทไปเลย จากที่ว่าเป็นฮินดู สถาน กลายเป็นสภาพที่เป็นพุทธสถานแทน ก็เพราะว่าศาสนาพุทธเข้ามาแทน เข้ามามีอำนาจในยุคนั้น ถูกใช้ให้เป็นศาสนา ศาสนาคารแห่งพระพุทธศาสนา สืบต่อมาจนปัจจุบันเลย ก็โดยเฉพาะตัวปราสาทเองที่ พระพุทธศาสนิกชนได้สร้างพระพุทธรูปไว้ด้านในแทนศิวลึง เหมือนจะเป็นแบบ พุทธ เป็นพุทธอุโบสถอะไรประมาณนี้เป็นโบสถ์ของศาสนาพุทธ แล้วก็มีพระสงฆ์มาปฏิบัติธรรมอยู่บนภูด้วยบริเวณนี้ก็ทั้งหมดเลยก็จึงเรียกว่าวัดภู เปลี่ยนจากปราสาทหินวัดภูก็กลายมาเป็นเรียกสั้นๆว่าวัดภู เพราะว่าเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภู คือแบบภูเก้าอะไรประมาณนั้นนั่นเองมา ปราสาทหินวัดภูในมินในในทางแบบ ทางพุทธศาสนานะ ก็คือแบบ ปราสาทเนี้ย เมื่อพุทธศาสนาได้เข้ามาแบบเป็นความเชื่อหลักของเจ้าของพื้นที่แล้วจากเดิมที่เขานับถือศาสนา ฮินดูใช่ไหม แทนศาสนาฮินดูก็แบบได้อาศัยโครงสร้างทางพิธีกรรม แล้วก็ สถาปัตยกรรมของศาสนาฮินดู แล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป้าหมายทางพิธีกรรม แทนที่ศิวลึงในปราสาทองค์ประธาน ก็เปลี่ยนให้เป็นพระพุทธรูป บริเวณนี้ทั้งหมดเลยวัดภูรวมทั้ง การดำเนินงานนมัสการตัวปราสาทพระพุทธรูปและก็สถานที่ทั้งหมดของ อาณาบริเวณนี้ก็ จะเป็นพิธีกรรม นมัสการวัดภูบนฐานของพิพิธีของศาสนาพุทธ ก็ยังคงมองว่าถึงเป็นพิธีกรรม แต่ในส่วนของความเชื่อแล้วก็ประเภทอ้อนวอนร้องขอแบบ ตามแบบอย่างศาสนาฮินดูไปพร้อมกันก็คือแบบ ปราสาทหินวัดภูนี้ก็คือใช้ยังใช้ความเชื่อของศาสนาฮินดูแล้วก็ผสมผสานกับศาสนาพุทธไปด้วยกันคืออารมณ์ว่าแบบ ถ้า เรามีพิธีกรรมนมัสการอะไรเงี้ยเราก็จะใช้เป็นศาสนาพุทธแต่ถ้ามีการแบบไป สวดมนต์อ้อนวอนร้องขออะไรประมาณนี้เราก็จะใช้แบบเดิมคือเป็นศาสนาฮินดูนั่นเอง
นักเรียนคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าฝรั่งเศสเข้ามาทำอะไรที่ประเทศลาวคะ อืม คิดออกไหมคะนักเรียน ถ้านักเรียนไม่ทราบนะคะ ครูจะบอกให้นะคะ ก็คือว่าล้านช้างนะคะ ถูกสถาปนาในศตวรรษที่ สิบสี่ ค่ะ และทำให้ในศตวรรษที่ สิบสี่ เนี่ยนะคะ เจริญรุ่งเรืองกว่า สามร้อย ปีค่ะ แต่พอมาในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เกิดความขัดแย้งภายในค่ะ จึงทำให้แยกกันเป็นสองฝ่ายนะคะ ก็คือฝ่ายหลวงพระบางและฝ่ายเวียงจันทร์ค่ะ ต่อมานะคะ ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ได้แยกออกเป็นสามฝ่ายก็คือ หลวงพระบาง เวียงจันทร์ และจำปาสักค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ลาวนะคะ ตกอยู่ภายใต้อำนาจของไทยค่ะ คือลาวนะคะ ได้มีความพยายามที่จะปลดแอก จากไทยนะคะ นำไปสู่การปราบปรามอย่างรุนแรงในศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ และในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ ฝรั่งเศสเข้ามาล่าอาณานิคม ทำให้เกิดข้อพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศสค่ะ มาจากความเห็นต่างเรื่องอำนาจอธิปไตย ลักษณะรัฐ และความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสค่ะ โดยประเทศลาวนะคะ ถูกแบ่งโดยสนธิสัญญาระหว่างไทยและฝรั่งเศสค่ะ ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะคะ ลาวฝั่งตะวันออกนะคะ ของแม่น้ำโขง ตกเป็นของฝรั่งเศสค่ะ ส่วนลาวฝั่งตะวันตก ตกเป็นของไทยค่ะ
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เป็นปีที่ลาวนะคะได้รับเอกราชคืนจากฝรั่งเศส และในปีนั้นนะคะ เป็นปีที่ฝรั่งเศสนะคะ ได้เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้สงครามให้แก่เวียดนามค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ประเทศลาวได้รับเอกราชคืนจากฝรั่งเศส อ่ะ งั้นเรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะ ก็คือในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ อาณาจักรลาวนะคะ ได้รวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียว ในฐานะประเทศราชของประเทศไทย และลาวนะคะ ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสนะคะ ลาวนะคะจัดเป็นรัฐอารักขาในระยะแรกนะคะ ขึ้นตรงต่อกระทรวงต่างประเทศของฝรั่งเศสนะคะ โดยฝรั่งเศสนะคะ จะยินยอมให้ผู้ปกครองเดิมของลาวนะคะ ได้ปกครองต่อไป แต่ว่าทางฝรั่งเศสนะคะ จะถือเป็นสิทธิ์นะคะ ที่จะแต่งตั้งหรือสนับสนุนให้ผู้ใดขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองแคว้นนั้น แต่ว่าทางด้านการบริหารงานของกษัตริย์นะคะ จะมีคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยเหลือนะคะ คณะรัฐมนตรีนะคะ สามารถดำเนินงานได้ทุก งานนะคะ แต่ว่ายกเว้นทางเรื่องของศาสนาค่ะ จนมาถึงช่วงระยะที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับไทย และบังคับให้รัฐบาลลิชีของฝรั่งเศสนะคะ คืนดินแดนบางส่วนให้แก่ไทยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าลาวนะคะได้ขึ้นตรงต่อไทยแล้วเนาะ ลาวก็เลยจะได้ดินแดนส่วนนี้คืนนะคะ ส่วนฝรั่งเศสนะคะ ก็ปกครองดินแดนส่วนที่เหลือ โดยมีพระเจ้าศรีสว่างวงศ์นะคะ เป็นกษัตริย์ เจ้าเพชรราชนะคะ เป็นนายกรัฐมนตรี และฝรั่งเศสนะคะ ได้ปรับปรุงการบริหารงานของเราขึ้นใหม่ โดยเพิ่มเงินเดือนนะคะ ให้ข้าราชการ ปรับปรุงคุณภาพของข้าราชการ บำรุงคุณภาพของข้าราชการ และก็จำกัดชาวเวียดนามในลาวด้วยนะคะ และยังมีการปรับปรุงทางด้านของเศรษฐกิจและด้านของการศึกษา จนกระทั่งญี่ปุ่นนะคะ ได้ขับไล่ฝรั่งเศสนะคะ ออกจากอินโดจีนนะคะ และให้ลาวนะคะ ประกาศเอกราช แต่นะคะ พระเจ้าศรีสว่างวงศ์แล้วก็สว่างวัฒนาราชโอรสนะคะ เป็นกลุ่มที่ชาวลาวนิยมฝรั่งเศสอะค่ะ จึงได้รวมชาวลาวนะคะ ต่อต้านญี่ปุ่น นักเรียนคิดว่าสำเร็จไหมคะ ใช่ค่ะ ไม่ประสบผลสำเร็จในครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะไม่สำเร็จแล้วนะคะ ญี่ปุ่นนะคะยังบังคับให้พระเจ้าศรีสว่างวงศ์นะคะ ประกาศเอกราชนะคะ โดยมีเจ้าเพชรราชนะคะ เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเดิม เจ้าเพชรราชนะคะ ยอมร่วมมือกับญี่ปุ่นนะคะ เพราะเห็นว่าสามารถคุ้มครองลาวให้รอดพ้นจากอิทธิพลของเวียดนามได้ ญี่ปุ่นนะคะไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าสนใจต่อลาวมากนักเลยนะคะ เพียงแต่ว่าแต่งตั้งที่ปรึกษาชาวญี่ปุ่นประจำในลาวเท่านั้น เจ้าเพชรราชนะคะ จึงประกาศอิสระในการปกครองนะคะ และได้เตรียมการเพื่อให้ลาวมีเอกราชโดยสมบูรณ์ และขจัดอิทธิพลเวียดนามในลาวด้วยนะคะคริสตศักราช หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยสี่สิบห้า เป็นครั้งที่ญี่ปุ่นนะคะได้แพ้สงครามให้ฝ่ายพันธมิตรนะคะ โดยตกลงให้จีนนะคะเป็นผู้ปลดปล่อยอาวุธญี่ปุ่นในลาว เจ้าเพชรราชนะคะไม่ยอมรับรู้ประกาศเอกราชในลาวนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งกันยาคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ และยังรวบรวมชาวลาวนะคะ ก่อตั้งกระบวนอิสระนะคะ มีจุดประสงค์นะคะ เพื่อต่อต้านฝรั่งเศส ผู้นำในครั้งนี้นะคะ ได้แก่เจ้าสุวรรณภูมิ เจ้าสภานุวงศ์ อนุชาของเจ้าเพชรราชนั่นเองนะคะ และหลังจากเหตุการณ์นี้นะคะ เมื่อวันที่สองธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศลาวนะคะ ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส และได้ถือเอาวันนี้นะคะ เป็นวันชาติของประเทศลาวด้วย
ค่ะ ก็ทั้งหมดที่เรียนมานะคะ ก็แบบว่าถ้านักเรียนอะไม่เข้าใจตรงไหนหรือแบบว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปศึกษาหาความรู้จากในนี้ได้เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมได้เลยค่ะ